เริ่มมาที่หน้ากันเลยนะคะ วันนี้พิมจะใช้เป็น BB ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบบน้ำๆนิดนึงแล้วก็ใช้พัฟที่เป็นฟองน้ำเนี่ยลงที่ผิวหน้า อันนี้เนี่ยเป็นของ Laneige นะคะ Snow BB ก็ปกปิดได้ดีทีเดียวนะคะ พิมคิดว่ามันปกปิดแบบว่าน้อยถึงปานกลาง แต่คุณสามารถบิวได้ ก็คือถ้าเกิดว่าชั้นเดียวไม่พอก็บิวขึ้นอีก มันก็จะกลายเป็นปานกลาง บิวขึ้นอีกมันก็จะเข้มขึ้นอีก แต่มันคงไม่ถึงขั้นฟูนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีจุดไหนที่แบบอยากจะปกปิดเพิ่มเติมก็ยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่เนาะ เพราะว่าแม้ BB ครีมมันก็ไม่หนามากนะคะ มันให้ความรู้สึกว่าดูแล้วผิวยังแบบเปล่งประกายธรรมชาติอยู่บ้างเพิ่มความกระจ่างนะคะ
จากนั้นเพื่อเพิ่ม
เพราะไปเก็บแพนด้ามาเลี้ยงพิมใช้เป็น คอนซีลเลอร์ของ Nature Republic นะคะ Photo Shoot 3D อันนี้นะคะ มีช็อปอยู่ที่เห็นเนี่ยคือมีอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูก็ไปลองดูแล้วกัน พิมไม่รู้นะว่าของเขามีหรือไม่มีเข้ามาเปล่าอะไรยังไงนะคะ ต้องลองไปเช็คดู ลงนิดหน่อยนะคะ ตรงจุดที่เราต้องการบางๆก็พอ พิมเคยลองนะ พิมเห็นแบบว่าในวิดีโอฝรั่งใช่ไหมเวลาที่แบบเขาลงแบบที่แบบเป็นหมุนหมุนหมุนออกมาแล้วก็เป็นแปรงลงไปแล้วก็ปืดนะเขาใส่แบบว่า3เส้น4เส้นแล้วก็เฮ้ยสงสัยยังไงมันคงทำให้แบบหน้าสว่างอะไรอย่างเงี้ยดูดีนะคะ วันนั้นมีวันหนึ่งนะก็เลยลองทำมั่งเอามาแล้วก็แบบป้ายปืดปืดปืดปรากฏโอ้โห my god มันหนาปึ๊กเลยนะคะ แล้วก็แบบดูเป็นเค้กมากเลย คือคิดว่ามันคงเหมาะกับลักษณะของผิว แล้วก็โครงหน้าของฝรั่งเขาที่แบบเขาต้องการตรงนี้เยอะเพราะว่าตาเขาจะลึกเข้าไปเลยแบบนี้แต่คนเอเชีย เราไม่ได้ตาลึกมากเหมือนตาฝรั่งนะคะ เพราะนั้นอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้คอนซีลเลอร์เยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นค่อยๆลงทีละนิดทีละนิดแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็เกลี่ยให้เนียนค่ะ
ระหว่างที่พิมจะรอคอนซีลเลอร์ให้มันเซ็ตเนี่ยนะคะ พิมจะแนะนำ palette กันเลยวันนี้เนี่ยพิมจะใช้เป็นนี่นะคะ Wet n Wild Ferga-Vicious นะคะ Eye Kit อันนี้ก็คือว่าในเซตนี้เนี่ยเขาจะบอกไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ว่าเขาจะมี Eyeshadow Palette 1 อัน Shimmer Eyeliner 1 อัน Liquid Eyeliner 1 อัน แล้วก็ Mascara 1 อัน แล้วก็มีแปรง 2 อันนะคะ คือเขาจะมีทั้งหมด 3 เซตสีด้วยกันนะคะ ก็คืออันนี้สีที่พิมเลือกมาเนี่ยจะเป็นสีออกโทนเทาๆอันนี้นะคะ ด้านหนึ่งของฝาก็จะมีบอกด้วยว่าวิธีการแต่งแต่งยังไงคะ step 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ คือให้มันได้ลุคประมาณนี้ ด้านนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เขาก็จะยังใส่ไว้ในกล่องที่เป็นแบบห่อพลาสติกมาด้วยนะคะอันนี้พิมก็ดึงมาจากกล่องเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบโครงอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเปิดพลาสติกพรึบออกมา มีผลิตภัณฑ์ข้างในนะคะพิมก็ใช้วิธีดึงกระชากออกมาเลยแล้วกันนะ เพื่อความง่ายในการใช้ ข้างล่างนิดหนึ่ง ตกทุกอย่างนะคะ ก็
เพราะวันนี้เนี่ยเราจะใช้พิมจะใช้ทุกอย่างที่มีในนี้ตามที่เขาบอกมาตรงฝานะคะว่าใช้อย่างไรยังไงบ้างค่ะเอาออกมาหมดแล้วนะคะเหลือแค่นี้ เอากล่องมาด้วยเดี๋ยวจะดูวิธีการทำนะคะสำหรับสีของอายแชโดว์นะคะเปิดให้ดูชัดคือมันจะมี clasp ตรงนี้นะคะเป็นแบบที่เปิดง่ายไม่ยากสบายๆมีสีอ่อนๆ1เฉดนะคะคือสีนี้ออกเทาๆนิดนึงแล้วก็มีสีกลาง2สีคือสีนี้สีเทาดำแล้วก็สีอันนี้พิมพ์ว่ามันออกแบบน้ำตาลพลัมนะคะแล้วก็เป็นสีนี้สีดำแต่ถ้าดูจากนี้ก็ดำแหละ <laughs> ไม่ได้แบบว่าดำน้ำเงินอะไรเป็นดำดำสนิทธรรมดานะคะแล้วก็ขนาดเนี่ยแผ่นค่อนข้างใหญ่นะคะ เบอร์เขาก็จะมีบอกตรงนี้ color icon นะคะ ปึ๊บ สำหรับสิ่งอื่นๆก็จะมีอันนี้ โอ้เจ้าอายไลเนอร์นี่ก็ยัง ห่อไว้อย่างดีนะคะยังแบบใส่พลาสติกไว้เป็นรุ่นนี้เป็น new ด้วยนะคะ new นะเบอร์155 silver นะคะ หวังว่าจากที่ตกไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> จะไม่มีอะไรตกอีกนะตกแล้วครั้งเดียวพอตอนหนึ่งวิดีโอ โอเคนี่นะคะก็คือจะเห็นว่าปลายดินสอเป็นสีเงินเงินแบบนี้เปิดออกมาปุ๊บนะคะเดี๋ยวนี้คงจะได้ใช้ในการเขียนขอบตากันแล้วก็จะมีอายไลเนอร์นะคะที่เป็น liquid eyeliner แบบนี้ ก็คือเซตนี้เนี่ย750 บาทได้อายแชโดว์1 quad แล้วก็ได้อันนี้ได้นี้แล้วก็ได้มาสคาร่านะคะคือเสมือนได้มา4ชิ้นนี่ เป็นลักษณะแปรงแบบนี้นะคะ ขนาดบรรจุ 3.5 ml ก็เยอะเหมือนกันนะสำหรับอายไลเนอร์นะคะแล้วก็มีมาสคาร่า1อันนะคะมาสคาร่าอันนี้ขนาด 4.5 ml นะคะ รุ่นของเขาคือ Mega Length แปลว่าช่วยให้ขนตายาวอยากจะรู้ว่าช่วยให้ขนตายาวจริงป่ะคือขนตาพิมพ์เนี่ยยากอยู่แล้วนะคะ แปรงเป็นแปรงแบบพลาสติกแล้วก็เป็นขนสั้นๆนะคะซึ่งอันนี้น่าลองมากเลยอยากจะลองนะคะเดี๋ยววันนี้ต้อง ลองดูหน่อยสิว่าจะได้ลุคตามแบบ Fergie หรือเปล่านะคะตอนนี้ โอเคเจ้า คอนซีลเลอร์ของพิมก็เริ่มที่จะ เซตแล้วนะคะเดี๋ยวพิมจะลงแป้งทับหนึ่งก่อนหนึ่งรอบนะคะวันนี้จะใช้เป็นแป้งฝุ่นธรรมดาแบบนี้นะคะของ MAC ก็ใช้แปรง ของไป ก็ลง เบาๆฟุ้งๆทั่วหน้านะคะ ไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวตอนที่เราแต่งเสร็จทั้งหมดแล้วอะ เราค่อยมาลง แป้งกันอีกรอบหนึ่งอันนี้คือเหมือนกับลงให้มันไม่หนึบบางทีตอนเช้าแต่งหน้าแล้วโอ้พี่คะรอไม่ไหวจนถึงขั้นตอนสุดท้ายมันรู้สึกหนึบเกินพิกัดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วแถมวันนี้ดูใส่เสื้อดำพอลงแป้งปุ๊บก็ลงมาอีกเต็มตัวค่ะใครที่แบบว่ามีพวกบิ๊บหรืออะไรเงี้ยเอามาใช้บ้างก็ดีนะจากนั้นเดี๋ยวตรงนี้พิมจะเขียนคิ้วก่อนนะคะโดยที่คิ้วเนี่ยพิมก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วแท่งที่ใช้ทุกครั้ง ของ Dior เดี๋ยวนี้จะเขียนคิ้วที่เป็นแบบทรงธรรมดาตามหน้าเราเนี่ยเพราะมันไม่แต่งตามใครนะคะแต่งให้เป็นตัวของตัวเองเพราะนั้นก็เขียนคิ้วตามโครงหน้าเดิมตัวเองค่ะ
แต่งใกล้หนึ่งข้างเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ก็คือว่าทำตาม step ที่อยู่บนฝากล่องเป๊ะๆเลยนะคะ ก็จะได้ smoky สีเทาๆอมน้ำตาลที่แบบว่าแต่งได้ทุกวันเลยนะคะ เพราะนั้นเรามาลองแต่งกันเลยข้างนี้นะคะ ก็เริ่มที่สีอ่อนที่สุดก่อนนะคะ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าบนกล่องเนี่ยเขาแต่งตาที่เป็นทรงตาของ Fergie คือตาที่ลึกๆ แล้วก็คิ้วกับตาจะชิดกันนิดนึง ถ้าคุณเคยเห็นตากับคิ้วเดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้จะน้อยนึง เพราะฉะนั้นบางส่วนที่แบบว่าเขาแนะนำมาเนี่ยพิมก็ต้องปรับให้มันพอได้กับตาเอเชียหนังตาปูดประมาณนี้นะคะ ลงสีนี้ก่อนให้ทั่วเปลือกตา เป็นสีที่แบบว่าเนื้อสีดีนะคะ เกลี่ยง่ายลื่นๆดี และพิมเชื่อเลยว่าจนเย็นนี้ที่กลับมา ถึงบ้านสักดึกๆเนี่ย มันก็จะยังติดอยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าจากที่มีประสบการณ์ใช้ Wet n Wild เซตอื่นมานะคะ คือแบบสีมันติดดีมาก จากนั้นนะคะ เปลี่ยนมาใช้แปรงอันนึงที่แบบว่าจะลงในสีที่เข้มมากขึ้นนะคะ คือจะใช้เป็นสีนี้ สีกลางที่เป็นสี อมเทาแบบนี้ค่ะ คือหลังจากที่พิมมองเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าสีเทาเนี้ย มันจะผสมเกล็ดสีออกทองทองประกายวิงวิงสีทองทอง แต่เจ้าสีน้ำตาลอมม่วงๆเนี่ยนะคะ จะเป็นเกล็ดสีเงิน โอ้พอมองต้องแบบ เพ่งสุดขีด ใช้สายตาอย่างมากนะคะ ก็แปรงนี่ค่ะจุ่มลงแล้วก็มาทำแบบเป็นเบ้าตาข้างหลังนะคะ แต่จริงๆแล้วพิมว่า palette เนี้ยแต่งแบบตากลมก็น่าจะสวยนะ เพราะมันสามารถไล่เฉดสีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจาก ฝากล่องดำริว่าขัดเบ้าก็ขัดไป <laughs> นะ เรา ไม่ดื้ออยู่แล้ว เขาบอกให้ทำอะไรก็เอา ทำนะ แอบมาเติมฝั่งนี้ด้วย บางทีแต่งไปแต่งมา เอ๊ะ ข้างนี้เข้มกว่า ข้างนี้อ่อนกว่านะคะ นี่คือขั้นที่2เขานะคะ คือเอาสีนี้ลง จากนั้นเนี่ย ซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการที่แปลกมาก ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เอา อันนี้ค่ะ สีที่เป็นสีกลาง สีที่2 ซึ่งคือสีนี้นะคะ อมน้ำตาลอันนี้เนี่ย จุ่มลงบนแปรง เคาะออกบ้างนะคะ แล้วก็สวีปให้ทั่วทั้งเปลือกตาเลยนะคะ ไปจนถึงใต้คิ้ว แปลกมาก ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน แต่ในเมื่อเขาบอกมา เผื่อจะสวยแบบ Fergie บ้างอะไรบ้าง ทำตามเขาไปนะคะ
พิมเชื่อว่าการทำแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณตากับคิ้วชิดกันมากอ่ะ มันน่าจะช่วยให้แบบมันดู smoke มากอะนะคะ มันก็จะทำให้แบบดูแบบเข้มโดยที่แบบไม่ต้องใช้สีเข้มมากเพราะว่ามันเกิดแสงเงาเยอะภายใต้คิ้วแล้วก็ดวงตาที่ลึกเนี่ยค่ะแต่เนื่องจากเราเอเชียนะ ก็ลงแต่พองามถ้าเกิดคุณลงเยอะเกินไปตรงนี้มันจะดำมากเลยนะคะจากที่พิมเห็นนะส่วนตัว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้ใช้ อายไลเนอร์สีเงินนี้เขียนที่ขอบตาล่าง สีมันเป็นสีเงินก็จริงแต่พอเขียนลงไปที่ขอบตาเนี่ยมันจะเป็นออกสี เงินแล้วก็ออกเทาๆดำๆนิดๆพิมรู้สึกงั้นนะแบบว่ามันไม่ได้ถึงกับหูสี ขาวเงินอะไรอย่างนี้นะคะจากนั้นลงที่เปลือกขอบตาบนด้วยค่ะ อย่างของพิมเนี่ยนะคะก็คือลงจนถึงชั้นพับตาได้เลย เพราะว่าตาเนี่ยไม่ ได้มีชั้นเยอะๆเหมือนฝรั่งเขาเนาะ ลงอันนี้เนี่ยนะคะพิมเข้าใจว่าเขาให้ลงเหมือนเป็นเบสเอาไว้เพราะว่า step ถัดไปเนี่ยคือให้เอา แปรงที่หัวเล็กลงนะคะจุ่มลงในอายแชโดว์สีเข้มสุดซึ่งตรงนี้เขาเรียกสีเฉดนี้ว่า Dark Effect นะคะเขาเรียก Dark Effect ก็คือสีที่เข้มที่สุดแต่เขาจะไม่ได้บอกชัดๆตรงๆในตัวฝากล่องว่าใช้สีไหนสีไหนเลยแบบนี้นะคะจากนั้นให้ใช้สีนี้ค่ะ blend ลงไปบนอายไลเนอร์สีเงินที่เราลงไปแล้ว ให้ดูฟุ้งๆหน่อย ไม่ต้องเป็นเส้นที่ดูคมนะคะ แล้วก็ เอาที่เหลือนะคะหรือแตะเพิ่มเล็กน้อยก็ได้แล้วก็มาลงที่ขอบตาล่างด้านนอก จะได้ดูมีความ ต่อเนื่องเล็กน้อยนะคะ ก็เท่านี้มันก็จะดูตาแบบว่าเข้มแล้วก็ดูลึกมากขึ้นแล้วนะคะ พิมพ์ว่าไอ้ palette เนี้ยแต่งเดี่ยวๆทีละสีก็ได้นะแต่งสีนี้เดี่ยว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 อย่างเงี้ยค่ะสำหรับวันที่เร่งรีบ เพราะเนื้อสีแต่ละสีเขาสวยอยู่แล้ว ปึ๊บเสร็จจากนั้นขั้นตอนต่อไปให้เอา สี ขาวสีเดิมสีที่อ่อนที่สุดสีเดิมสีแรกเนี่ยนะคะเขาบอกว่าให้เอามาแตะลงบน กึ่งกลางเปลือกตา พิมพ์เข้าใจว่าเพื่อเป็นการเพิ่มแสงนะคะให้มันกระทบเข้ามาตรงนี้แล้วก็ให้ลงที่ช่วงหัวตาด้วย แต่สำหรับตัวพิมพ์เองนะคะสำหรับขั้นตอนนี้เนี่ยสีที่พิมพ์จะเพิ่มคือพิมพ์จะเพิ่มการเอาสีอ่อนเนี่ยนะคะมาลงตรงช่วงใต้คิ้วเพราะว่าอย่างที่บอกดิฉัน หนังหน้าตาเอเชีย ไม่ได้ Fergie นะคะ เพราะนั้นต้องปรับเปลี่ยนให้เข้ากับหน้าเรานิดนึงนะคะ มันจะได้แบบดูสว่างขึ้นมาใต้คิ้วไม่ใช่แบบดูมืดมนอะไรอย่างเงี้ยหม่นไปหมดเลยนะคะมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับลักษณะตาแบบอย่างนี้มากเท่าไหร่ จากนั้นให้ใช้ อายไลเนอร์นะคะ อันนี้ที่เป็น liquid eyeliner เนี่ยค่ะ เขียนที่ขอบตาทับ เจ้า smoke ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เขียนง่ายสบายๆนะคะ แปรงค่อนข้างเล็ก เขาบอกว่าให้ทำเป็น cat eye นิดนึง นิดเดียวนะคะ แม้กระทั่งในแบบเนี่ย ในรูปนะ แทบจะมองไม่เห็นเลยว่าเขา cat eye มานะคะ เบามาก น้อยมากอะไรประมาณนี้ เนื่องจากมันเป็น liquid นะคะ กรุณาอย่าเพิ่งลืมตาสุด ถ้าเกิดคุณตาสองชั้นหลบในผิดนะคะ พัดสักนิด เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือใช้มาสคาร่านะคะ ปัดขนตาบนและขนตาล่าง พิมลองปัดดูแล้วเนี่ย ขนตาพิมมันน้อยนะคะ ขนตาล่างก็คือใช้ได้พอสมควร ส่วนขนตาบนนี่ <laughs> ออกแนวสิ้นหวังเล็กน้อยนะคะจะให้ดูเลยว่านี่คือปัดแล้วนะขนตาล่าง ก็คือเห็นตัวเส้นมากขึ้น ถ้าคุณเทียบกับข้างที่ยังไม่ได้ปัดเนี่ยแทบจะไม่เห็น อันนี้คือเห็นแบบมีเส้นมากขึ้นนะคะ ขนตาบนปัดแล้วได้แค่นี้เองคือแบบ มันพี่ไม่แน่ใจว่า Wet n Wild เขาดังเรื่องมาสคาร่าหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่ ได้ยินมาเหมือนกับเฉยๆ คือแบบแต่ว่าที่เจ๋งๆเลยเนี่ย ชัวร์ๆนะคะอายไลเนอร์เอ้ยไม่ใช่อายแชโดว์อายไลเนอร์อะไรพวกเนี้ยโอเคมากเลย ส่วนมาสคาร่าขนาดยี่ห้อแพงๆ ยี่ห้อ counter brand พิมพ์ยังปัดไม่ขึ้นเลยพิมก็เลยแบบไม่ค่อยหวังกับมาสคาร่าของ ยี่ห้อแบบที่เป็น drugstore มากนักนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้มีโอกาสลองซะทุกยี่ห้อแหละ เจอยี่ห้อไหนที่แบบว่าพอใช้แล้วมันได้มันโอเคมันถูกใจเนี่ย ก็จะซื้อซ้ำๆนะคะสำหรับไอ้เจ้าอันนี้เนี่ยมาสคาร่านี้ สิ่งที่พิมสังเกตก็คือว่าเขาปัดขนตาล่างได้ดีนะคะ ใครที่แบบว่าชอบปัดขนตาล่างแล้ว คือพิมพ์อะโดยธรรมชาติพิมจะเลือกมาสคาร่าที่ปัดขนตาบนกับขนตาล่างคนละอันกันแล้วขนตาล่างเนี่ยจะเลือกอันที่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นประเภทแบบแปรงที่มันขูด น้ำซอสออกจากแปรงได้เยอะๆนะคะ มันจะไม่แฉะ เพราะว่าพิมเป็นคนที่มีขนตาน้อย ถ้าเกิดมีขนตาน้อยแล้วยังเอา แปรงที่แฉะๆเยอะๆไปลงเนี่ย มันจะติดกันเป็นก้อน แล้วมันก็จะเป็นขายุง ซึ่งเราไม่ต้องการขายุง นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาสคาร่ามันเลอะก็ช่างมันนะ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดี๋ยวคุณก็สามารถที่จะ เอา cotton bud เขี่ยทิ้งนะคะ หลังจากที่มันแห้งแล้วได้ ส่วนขนตาบนเดี๋ยวพิมต้องดัดขนตาด้วยพิมก็จะรอให้ขนตาล่างมันแห้งนิดนึงก่อนนะคะ ตอนนี้อายไลเนอร์ก็มีเลอะนิดหน่อยซึ่งเป็นปกติของ <laughs> เขาเรียกว่าเป็นชะตากรรมของคนตาสองชั้นหลบในนะคะ ยกเว้นแต่คุณจะมีเวลาว่างนั่งหลับตาจนแบบมันแห้งสนิทอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนจะออกจากบ้านพอดี9:30 นเอาล่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปปัดขนตาบนแป๊บนึงค่ะ ปัดขนตาเสร็จแล้วนะคะ มันดัดเพิ่มอีกนิดนึงตอนมันเริ่มแห้งพอมันเริ่มแห้งเดี๋ยวถ้าเกิดพิมพ์ดัดมันก็จะแบบขึ้นบ้างเหมือนกันนะคะพอเห็น คืออีกเช่นกันมันเป็นชะตากรรมของคนขนตาสั้นตรง ทิ่มลง มันจะยากมากนะคะสำหรับขนตาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทำไมถึงได้แบบอยู่ๆกลับมาฮิตขนตาปลอมได้นะคะสำหรับใบหน้านะคะวันนี้ให้ดูซะก่อนแปรงที่เพิ่งล้างมาใหม่มันจะสะอาดแบบนี้ วันนี้พิมจะ contour ใบหน้านิดนึงนะคะโดยใช้ palette นี้เพราะว่า palette ของ Fergie เนี่ยไม่ใช่ palette face นะคะเป็น palette eye ซะมากกว่าคือเป็นตาตา นะคะ ก็ลงตรงช่วงนี้ นิดนึง ให้หน้าดู slim หน่อยพักหลังนี้น้ำหนักขึ้นอีกแล้วนะคะ <laughs> น้ำหนักขึ้นก็ใช้ shading ฟาดเข้าช่วย พิมชอบตาสไตล์นี้นะคะมันแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันแต่งง่ายไปได้ทุกที่มันสบายๆแล้วก็ palette มันเล็กๆเวลาที่ palette ปกติเนี่ยเวลาแต่งหน้าที่บ้านถ้าคุณสังเกตเวลาที่แต่งแบบประเภทแฟนซีต้องใช้สีสันเยอะๆคือใช้ palette แบบ88หรือ124เนี่ย palette พวกนั้นไม่สามารถพกออกนอกบ้านได้นะแต่ palette ประเภทอย่างเงี้ยค่ะ4สี3สีอะไรทั้งหลายที่มันจัดมาเล็กๆเนี่ยมันพกไปนอกบ้านได้ไงนี่คือความแตกต่างว่าทำไมถึงบางทีพกแบบนี้ออกไปอยากจะพกแบบนี้ออกไปพกลิปสติกอะไรไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด palette lip palette blush on palette พวกนั้นมันไม่สามารถพกไปนอกบ้านได้นะคะพิมพ์ใช้ blush on สีนี้นะคะคือแบบว่าใช้ palette ไหนแล้วก็ใช้ palette นั้นไปเลยไม่ต้องมาแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ วันนี้พิมจะลงแก้มเยอะนิดนึงเพราะรู้เดี๋ยวออกไปข้างนอกเนี่ยเวลาไปข้างนอกนะพอเหงื่อเริ่มมาอะไรเริ่มมานะคะแก้มจะเริ่มซีดเพราะนั้นวันนี้จะลง แก้มเยอะนิดนึง ตรงนี้เหมือนจะเป็นสิวนะเป็นเม็ดแดงๆนะคะ นานๆสิวจะมาทีเนี่ยมาปลายจมูกมาอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นแพ้นู่นแพ้นี่เหมือนจะไม่สบายอยู่เรื่อย อะล่ะนะคะสำหรับริมฝีปากนะคะวันนี้พิมพ์ใช้เป็นเกาหลี palette ที่หลายคนอาจจะยังพอจำได้นะคะ palette Skin Food นี้ที่แบบมันมี2สี lip แล้วก็1สี gloss นะคะพิมพ์เลือกเป็นสีที่แบบชมพูชมพูนี่นะคะ ปกติเราออกไปนอกบ้านนะขนาดเป็น palette แบบนี้นะคะเล็กๆยังไม่พกเลยพกลิปสติกที่เป็นแบบลิปสติกแท่งเดียวเพราะลิปสติกพิมรู้สึกว่ามันเล็กกว่าเป็นความรู้สึกของคนพกนะเล็กกว่าเบากว่าสบายกว่าปวดไหล่น้อยกว่าอะไรแบบนี้นะคะพิมทับด้วย gloss นะคะ ที่อยู่ใน palette เดียวกัน จากนั้นลองปล่อยผมออกมา มันก็จะดู complete มากขึ้นปกติพิมแต่งหน้านะพิมรู้เลยว่าเวลาแต่งหน้ามันรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับยังไม่ค่อยเสร็จอะไรยังไงไม่รู้นะคะแต่พอเอาผมลงทำผมเรียบร้อยมัดมดหรือว่าหวีแสกติดกงติดกิบอะไรอย่างงี้นะคะมันดูมันก็โอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงกับแย่มากนะคะเพราะนั้นวันนี้พิมก็จะออกไปพร้อมกับลุคอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็อาจจะไปสังเกตดูหน่อยซิว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปสักเป็น10ชั่วโมงแล้วเนี่ย มาสคาร่าไหลไหมอายไลเนอร์กระจายไหมแล้วก็ เจ้า อะไรอะคะ อายแชโดว์เนี่ยมันยังติดดีอยู่ไหมนะคะแต่อย่าเพิ่งลืม วันนี้เรายังต้องลงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แป้งสักหนึ่งรอบเพราะว่าตอนแรกเนี่ยลงไว้บางมากนะคะแทบจะไม่กลบไม่ปกปิดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะก็ยังคงเป็นแป้งฝุ่นอยู่นะคะไม่ได้ต้องลงเยอะนะพิมไม่ค่อยเน้นแบบลงให้แบบโอ้โหหนาปึ๊ก เบาๆบางๆก็พอแต่สำหรับใครที่แบบว่าจะไปไหนเยอะๆรู้ว่าวันนี้เนี่ยต้อง BTS 7ขั้นตอนหรือว่าไป MRT ต่อรถเมล์ขึ้นรถลงเรืออะไรนะคะพิมแนะนำว่าฉีด setting spray ไปด้วย คุณก็จะได้ไม่ต้องลงเครื่องสำอางบนใบหน้าเยอะมากนักแต่ว่าก็ยังคงติดทนนานไปทั้งวันค่ะตอนนี้พิมเองก็ยังค้นหา setting spray ในใจอยู่นะคะเพราะว่าถามไปใน Facebook เหมือนกันมีหลายคนแนะนำว่าพี่พิมซื้อยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ดีกว่าซึ่งเดี๋ยวพิมก็จะลองไปซื้อมาใช้ดูบ้างนะคะเอาละค่ะลุควันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเตรียมออกไปข้างนอกได้แล้วค่ะขอบคุณมากที่ตามกันนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากผ่านไปแล้ว10ชั่วโมงค่ะเมื่อเช้าแต่งตอน9โมงเช้าตอนนี้เนี่ยประมาณ1ทุ่มกว่านะคะก็คือออกไปข้างนอกเนี่ยทั้งแท็กซี่ BTS เดินริมถนนอะไรวันนี้เยอะมากนะคะแถมไปนวดไทยมีอีกต่างหากนะคะฝั่งที่เอาหน้าถูกับหมอนก็เลยเละลงมาคิ้วก็หายอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าจะให้ดูภาพรวมของเจ้าชุด Wet n Wild นี่นะคะอายแชโดว์ยังเรียกว่ายังอยู่ดีแล้วก็แบบไม่ได้มันอะไรมากมายค่ะอายไลเนอร์ก็ยังอยู่ถ้าให้สังเกตว่าของพิมเนี่ยคือพิมตาสองชั้นหลบในเพราะฉะนั้นอายไลเนอร์ที่มันเป็น liquid เนี่ยค่ะพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยปกติมันก็จะเลือนไปเพราะมันโดนหนังตาเสียดสีกันเวลาที่ลืมตากับพริบตาอย่างเงี้ยนะคะแต่เจ้านี่ก็เรียกว่ายังอยู่ดีมากเลยนะคะแล้วก็ มาสคาร่าถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยให้งอนมากๆเวอร์ๆแต่เรียกว่าหลังจากที่ผ่านไปแล้วขนตาที่ดื้อสุดขีดของพิมนะ ที่ดัดไว้เมื่อเช้าเนี่ยที่พยายามมันก็ตอนแรกมันจะขึ้นเยอะกว่านี้นิดนึงประมาณอย่างนี้แต่ตอนนี้มันก็ตกลงมาหน่อยนึงนะคะแต่เรียกว่ามันก็ไม่ลงมาแพนด้าไม่มาอะไรเลยนะคะแล้วก็นี้อายไลเนอร์ข้างล่างอาจจะกระเด็นหลุดหายไปบ้างจากการที่แบบบางทีมีน้ำตาลงมาคลอตรงช่วงข้างล่างเนี้ยนะคะแล้วมันก็จะมาติดที่หัวตาแล้วก็จะมีการเช็ดออกบ้างแต่นอกนั้นคือไม่ได้ touch up อะไรเลยวันนี้พิมซับมันไปแค่หนึ่งครั้งคือโดยรวมใบหน้าก็ ยังพอได้ <laughs> บอกตัวเองก็ยังพอได้มีมันๆอะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็เรียกว่าชุดนี้นะคะใช้ได้ทีเดียวค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะบอกว่าป้าคะสีอายแชโดว์ให้ดูไม่ชัดเลยนะคะเดี๋ยวพิมจะ swatch แบบบนนิ้วนะคะโดยที่คือปกติเนี่ยบนดวงตาเรามันก็เกือบจะเรียกได้ว่า secondary transfer ถูกไหมคะเพราะว่าเราแปรงจุ่มแล้วก็มาป้ายอีกทีคือโดนที่แปรงอันดับแรกแล้วก็มาโดนที่เปลือกตาอันดับ2แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีโดยตรง เวลาที่แบบว่า
ถูออกจาก palette เลยเนี่ยนะคะ สีมันชัดจัดจ้านมากนะคะ ขนาดแม้กระทั่งสีที่เป็นสีอ่อนสุดเนี่ยก็ได้ pigment ได้ pay off สีที่ดีมากๆ แล้วสีดำไม่ต้องพูดถึง มันจะดำไปไหน <laughs> แต่ว่าก็ไม่มีร่วงนะคะ พอหลังจากที่แต่งเสร็จเนี่ยไม่ร่วงลงมาตกติดข้างล่างเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม palette นี้เนี่ยแต่งได้หลายลุคมากพิมคิดว่ามันสะดวกมากเลยตรงที่มันมีสีอ่อนกับสีเข้ม2อันนี้รวมอยู่ใน palette เดียวกันนะคะ มันทำให้แบบสามารถแต่งได้ค่อนข้างเยอะค่ะ สามารถค่อยๆไล่ให้มันเข้มขึ้นเข้มขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ เอาละค่ะวิดีโอนี้ก็จบลงจริงๆแล้วนะคะ หลังจากที่ออกไปตลอดมาทั้งวันนะคะจนถึงเวลาร้านเครื่องสำอางแล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ